สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายบ้านเฮาทุกผู้ทุกคนเลยครับผม มื้อนี้พานขาวที่มาเบิง พามาชม การไปเอาเพิงครับผม เอาเพิงแบบโหดๆเลยมื้อนี้เอาสามหังติดเลยครับหังมีแต่หังใหญ่ๆ ให้ทุกหังดุทุกหังครับผม มาหังที่สามหังสุดท้ายนี่ ถือตอดละงุ่มกันเลยครับผม มือกล้องนี่ได้ ทิ้งของแลน พานขาวอยู่ถึงต้นไม้นี่โอ้มันลุ่มตอดบางอย่างครับครับผม แต่ก็คุ้มครับผมมื้อนี้ เอาเพิงสามหั่งโหดโหด ผลงานมื้อนี้ครับผม มิมสวยๆด่างอ่อนๆขาวๆ มิมมาสองหั่งครับ มิมด่างอ่อนๆขาวๆ ไฮไลท์ของงานครับ หังเพิงอ่อนๆ จริงๆมันหังใหญ่เด้อครับผมบานี้เยื่อข้างๆเยื่อหุ้มข้างๆมันใส่ถุงมาแล้วมันหลุดมันขาดออกไป มันก็เลยเบิ่งขึ้นน้อยแต่ก็บ่น้อยหรอกครับ นี่หังแรก นี่ครั้งหนึ่งหังนี่ก็หังใหญ่ครับผมหังนี่ใหญ่ แต่ เขาขอซื้อไปเครื่องหนึ่งระหว่างทาง ก็เลยตัดขายเขาไป เขาขอซื้อ นี่หังที่สามครับผม หังไฮไลท์ของงานหังที่สาม หังที่มันให้ให้ครับผม โอ้ขึ้นไป ได้แค่เครื่องต้น บินมาตอด หน้าตอดตาแล้ว ขึ้นไปได้อีกหน่อยนึงเพิ่นลุ่มเต็มขากางเกงพันขาวเลยครับผม โอ้ตอดแล้วตอดอีกตอดแล้วตอดอีก นั่งให้มันตอดจนพอใจตอดแล้วมันก็บินหนี เบิ่งก้อนน้ำหวานครับผม หมอแรก หัวสวย ครั้งที่สองนี่น้ำหวานล้นๆเลยครับ น้ำหวานนี่ล้นแห้งครับครั้งที่สอง อย่างที่สามครับ น้ำหวานสวยบ่แพ้กันหัวน้ำบอกยังไง ในมีไอ้น้ำหวานเพิงแล้วสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือ แนว มาผสมครับ สี่สิบปลาจีน มื้อนี้กินสี่สิบปลาจีนครับผม อยู่กับพรานขาว อยู่กับบรรยากาศหลังบ้านครับผมกระท่อม ที่พี่น้อง เอฟ ซี บอกว่าซ่อมในเด้อพรานขาวมันสิพังแล้ว มันสิผุมันสิพังแล้วซ่อมในกระท่อมหลังบ้าน ก็เลยได้โอกาส ซ่อมเปลี่ยนใหม่ครับกำลังเฮ็ดบ่ทันแล้วดีปานใด บานนี้ก็ ใส่เป็นกระเบื้องเลยครับ ของเก่ามันเป็นผ้าใบ ได้สองสามปีแล้วมันผุมันโดนไม้ไผ่ตำไม้ไผ่ยังมันก็ผุ กระท่อมกินเหล้า กระท่อมไว้ นั่งเล่นนอนเล่นอยู่หลังบ้านเย็นดีครับกระท่อมเนี่ย ปลูกกระท่อมไว้อยู่ข้างกอไผ่มีกอไผ่ข้างกระท่อมไว้เอาห่มของใบไผ่ มาคุ้มหลังคามันจะเย็นครับผม มีกระท่อมนั่งกินเหล้า กำลังเฮ็ดไม้ครับผมของก็ยังกองอยู่เลยเดี๋ยวกระดานตัวใดมันแตกมันหักก็จะได้เปลี่ยนไม้ครับผม นี่กระท่อมนั่งกินเหล้านี่กอไผ่ปลูกขึ้นมาตรงกลางให้ใบไผ่มันไปเฮ็ดเป็นห่ม แล้วนี่ก็จะเป็นกระท่อมหลังใหญ่ครับ กระท่อมหลังใหญ่ เฮ็ดไว้ ยามมีไผมาหาหมู่พวกมาหามากินเหล้ากิน หยังกัน ข้านกลับบ้านหรือกลับบ้านบ่ได้ก็นอนอยู่ตรงนี้ครับ มีไฟมีหยังให้พร้อมพัดหลอกพัดลมไฟ บรรยากาศหลังบ้านพรานขาวครับ กระท่อมเฮ็ดไว้มันเป็นกระท่อมริมน้ำครับผมตอนนี้น้ำยังบ่เต็มปานใดเดี๋ยวรอน้ำเต็มก่อนนี่จะสวยครับไอ้ ปลาจีน เขตหลังนิคมโรจนะฝนบ่ทันตกอยู่พี่น้อง ฝนบ่ทันตกอยู่ บ่ บ่หลังบ้านพรานขาวครับปล่อยปลาไว้ ปล่อยอย่างเดียวบ่เคยเอากินสักเทีย ปลาดุกปลานิลปลาตะเพียนปลาสลิดปลาคอ ปลาเข็งหรือปลาหมอปล่อยอย่างเดียวครับ ได้มาเท่าใดก็ปล่อย ปล่อยปล่อยลงอย่างเดียวคำๆครับมันจะขึ้นหลาย แต่ตอนนี้น้ำยังบ่ทันเต็มปลาก็เงียบมันอยู่ในเหือไม้เหือหยัง จริงๆถ้าฝนตกมาคักๆแล้วฝนตกมาเต็มที่แล้วน้ำมันจะ ปิมๆขึ้นมาเกือบติดท้องกระท่อมเลยครับกำหนดเฮ็ดไว้แล้วว่าน้ำขึ้นมาเกือบเกือบติด กระท่อมเลยครับเกือบติดท้องกระท่อมนั่งย่อนขาก็ถึงน้ำเลยครับตอนนี้ฝนยังบ่ทันตกถ้าฝนรอเบิ่งช่วงฝนตกครับฝนตกมาแล้วพรานขาวจะถ่ายเบิ่งใหม่อีกเทีนึงจะสวยครับ สวยงามหลายๆ ให้เบิ่งหัวน้ำครับ ไม่ต้องเว้าเรื่องกระท่อมแล้ว เบิ่งหัวน้ำเพิง มือนี่เพิงครับ เอาเพิงแบบโหดๆมือเดียวสามหั่งครับโหดทุกหั่งดูทุกหั่ง หั่งกลางนี่ หั่งใหญ่เลยครับผมมันเป็นหั่งแรกที่เอามือเศร้าเนี่ย เอาอยู่ต้นสะเดาใหญ่ พอเอาลงมาแล้วมีพวกอยากกิน ขอแบ่งซื้อเครื่องนึงเออก็เลยปาดให้เขาไปเครื่องนึงมันก็เลยเหลือ บ่ใหญ่ไปไหน หั่งนี้หั่งที่สามหั่งนี้หั่งแรกนี่หั่งที่สองหั่งที่สองอยู่ต้นนนทรีครับอยู่ต้นนนทรีหั่งนี้ก็ให้ ฮังนี้ก็ให้มือกล้อง ทิ้งของแลนเลย มือกล้องทิ้งของแลนบ่เอา คนอยู่เทิงต้นไม้เลย ได้มิมมาน้ำสองฮังครับเก็บมาน้ำข้างทางมิม ฝากติดตามน้ำเนื้อครับผม พรานขาวบ่าวอีสาน หมานหมานครับผม